บททบทวนธรรมวันศุกร์
บททบทวนธรรมคือปัญญาพาพ้นทุกข์ที่สร้างจิตวิญญาณให้ผาสุกที่สุดในโลก เป็นคัมภีร์ชีวิตพาพ้นทุกข์กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎกโดยอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน 102 ทำตามจริงที่เป็นไปได้จริง ชีวิตก็ไม่มีอะไรทุกข์ 103 ทุกข์ย่อมไม่ตกถึงผู้ที่เข้าใจ เชื่อและชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง 104 ผู้ที่เข้าใจเชื่อและชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง จะเอาทุกข์มาแต่ไหน 105 ผู้ที่เข้าใจเชื่อและชัดเรื่องกรรม จะไม่ทำชั่ว จะทำแต่ดี ผู้ที่ไม่เข้าใจ ไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรม จะทำชั่ว 106 ผู้ที่ยังไม่เข้าใจ ไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง จะยังโง่อยู่ ชั่วอยู่ ทุกข์อยู่ 107 กลัว ชั่ว ทุกข์ คือโง่ 108 กรรมคือความจริง ความจริงคือกรรม เชื่อชัดเรื่องกรรม คือเชื่อชัดความจริง เชื่อชัดความจริง จึงจะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ 109 ความเข้าใจ เชื่อและชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง เป็นรหัส เป็นปัญญาที่จำเป็นที่สุด สำคัญที่สุด มีฤทธิ์ที่สุดในการดับทุกข์ ในการคลายความยึดมั่นถือมั่น ในการเข้าสู่ความผาสุกที่แท้จริง วิบากต้องรับ กิเลสต้องล้าง พุทธะจึงจะเกิด 110 ความเข้าใจความเชื่อและชัดเรื่องกรรมเท่านั้น จึงจะคลายความยึดมั่นถือมั่นได้ 111 ความไม่เข้าใจไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรม ทำให้ยึดมั่นถือมั่น ทำให้เป็นทุกข์ ส่วนความเข้าใจ เชื่อ ชัดเรื่องกรรม ทำให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำให้เป็นสุข 112 สุขจากการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่กว่าการเอา 113 สุขจากการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ สุขสบายใจที่สุดในโลก เป็นสุขที่สุขที่สุดในโลก 114 คุกที่แท้จริงคือกิเลส เป็นทุกข์ตัวแท้ที่คอยกักขังความทุกข์และความชั่วในใจคน 115 ทำดีเต็มที่ทุกครั้งก็ชนะทุกครั้ง 116 ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือ ชนะโง่ ชนะชั่ว ชนะทุกข์ในใจเรา 117 ตอนหน้าไม่รู้ ตอนนี้สู้ไม่ถอย สู้กิเลสอย่างรู้เพียรรู้พัก 118 ทุกอย่างล้มเหลวได้ แต่ใจล้มเหลวไม่ได้ 119 ปัญหาคือ เครื่องมือฝึกใจที่ดีที่สุดในโลก 120 ปัญหาไม่เคยหมดไปจากชีวิตของเรา มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่หมดไปจากใจของเรา 121 โจทย์ทุกโจทย์ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ เป็นเครื่องมือฝึกจิตของเราให้เป็นสุขอย่างถูกต้องตามธรรม 122 สิ่งใดที่เหมือนจริง แต่คิดพูดทำตามแล้วทุกข์ แสดงว่าสิ่งนั้นไม่จริง แต่สิ่งใดที่เหมือนไม่จริง เมื่อคิด พูด ทำตามแล้วพ้นทุกข์ แสดงว่าสิ่งนั้นจริง 123 เจอผัสสะไม่ดีได้โชคสามชั้น คือได้เห็นทุกข์ ได้ล้างทุกข์ และได้ใช้วิบาก ได้ใช้วิบากกรรมที่ไม่ดี ร้ายนั้นก็จะหมดไป ดีก็จะออกฤทธิ์ได้มากขึ้น 124 เกิดเป็นคนต้องฝึกยิ้มรับสิ่งดีสิ่งร้ายด้วยใจที่เป็นสุขให้ได้ 125 อย่าปล่อยเวลาชีวิตให้สูญเปล่าด้วยการไม่ลดกิเลส 126 คุณค่าและความผาสุกของการเป็นคน คือการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ 127 แก้ปัญหาทุกข์ของชีวิตเราได้ ก็จะสามารถช่วยแก้ทุกข์ของผู้อื่นได้ ผู้ที่พ้นทุกข์เท่านั้นจึงจะช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ ทำความผาสุกที่ตน ช่วยคนที่ศรัทธา 128 ถ้าเราสอนเขาให้ดีขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องสอน แสดงว่าณเวลานั้นเราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา ก็ให้สัตบุรุษของเขา หรือให้ทุกข์ของเขาสอนแทน 129 อย่าไปเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น เพราะถ้ามัวเสียเวลากับคนกิเลสหนาที่ขุนไม่ขึ้น มันเป็นวิบากร้ายต่อตนเอง ต่อผู้อื่น 130 อย่าแบกชีวิตคนอื่น อย่าทำผิดหน้าที่ อย่าทำเกินหน้าที่ ถ้าเขาไม่ฟังเรา ให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็น ให้เขาทำอย่างที่เขาต้องการจะทำ ปล่อยวาง ให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต ถ้าเราได้พยายามบอกแล้ว สอนแล้ว เตือนแล้ว แต่เขายังไม่ฟัง เราสอนเขาไม่ได้ แปลว่า การสอนเขาไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา หน้าที่เราคือทำเต็มที่เต็มแรง อย่างรู้เพียรรู้พัก แล้วปล่อยวาง ให้เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต 131 ถ้าชนะความโกรธ กลัวเป็น กลัวตาย กลัวโลก เร่งผล กังวลได้ อย่างอื่นง่ายหมด 132 คนที่ทำงานลงตัวตลอด ไม่มีปัญหาใดๆ คือคนที่ซวยที่สุดในโลก 133 อุปสรรคและปัญหา คือชีวิตชีวา 134 กุศลธรรมา อกุศลธรรมา แปลว่า ชีวิตเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็สมใจ เดี๋ยวก็ไม่สมใจ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ปรินิพพาน จะได้รับแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่สมใจอย่างเดียว เป็นไปไม่ได้ จะได้รับแต่สิ่งร้ายสิ่งไม่สมใจอย่างเดียว เป็นไปไม่ได้ จะได้รับทั้งสองสิ่งเป็นธรรมดา ในเมื่อทุกชีวิตล้วนเคยทำดีมา จึงมีดีคอยช่วยเป็นระยะระยะ และเคยพลาดทำไม่ดีมา หาที่ต้นที่สุดไม่ได้ จึงมีวิบากร้าย ทั้งกองเล็ก กองปานกลาง และกองมหึมา ไล่ล่าชีวิตทุกชีวิตเป็นระยะระยะตลอดเวลาตราบปรินิพพาน 135 โลกนี้มีสิ่งดีให้เราได้อาศัย มีอุปสรรคให้เราได้ฝึกฝน มีอุปสรรคให้เราได้ใช้วิบาก มีอุปสรรคให้เราได้ล้างทุกข์ใจ 136 ชีวิตที่ลงตัวคือชีวิตที่มีแต่ความเสื่อม ชีวิตที่ไม่ลงตัวคือชีวิตที่มีแต่ความเจริญ 137 เวลาชีวิตมีน้อยนัก สั้นนัก อย่าปล่อยเวลาชีวิตให้สูญเปล่า จงละบาป บำเพ็ญกุศล และยินดี พอใจ เต็มใจ สุขใจ มีชีวิตชีวา ในทุกเสี้ยววินาทีของชีวิต 138 จงเผชิญกับปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่คู่โลกตลอดกาลนาน อย่างมีชีวิตชีวาให้ได้ 139 งานล้มเหลวหรือสลาย แล้วอัตตาสลายได้ก็คุ้มเกินคุ้ม 140 ใครเขาจะยึดหรือไม่ยึดไม่สำคัญ ใครเขาจะคิดกับเราอย่างไรไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น จิตเราต้องสูงก่อน จึงจะดึงจิตคนอื่นขึ้นสูงได้ 141 ความผิดความถูกอยู่ที่การยึดหรือไม่ยึด ถ้ายึดคือผิด ถ้าไม่ยึดคือถูก ผิดถูกไม่ได้อยู่ที่เหตุผลใครเลิศยอดกว่าใคร ผิดถูกมันอยู่ที่ยึดหรือไม่ยึด ยึดคือผิด ถ้าไม่ยึดคือถูก ยึดคือ ยึดมั่นถือมั่นตามความคิดของเรา เอาดีแบบเราหมายจึงจะสุขใจ ไม่เอาดีแบบเราหมายจะทุกข์ใจ นี่แหละยึด นี่แหละกิเลส นี่แหละบาป 142 ยึดที่ไม่ผิด คือ ยึดความไม่ยึดมั่นถือมั่น 143 ทำดีถูกด่าให้ได้ ถูกแกล้งให้ได้ ถูกนินทาให้ได้ ถูกว่าให้ได้ ถูกดูถูกให้ได้ ถูกเข้าใจผิดให้ได้ ถูกทำไม่ดีสารพัดเรื่องให้ได้ เพราะเราทำมาทั้งนั้น 144 ทำดีแล้วยังถูกเรื่องร้ายวิบากบาปเล่นงานหนัก แสดงว่าชาติก่อนเราทำบาปมาก เราแสบมาก เราแสบสุดๆ มันก็ต้องรับสุดๆ มันจะได้หมดไปสุดๆ เราจะได้เป็นสุขสุดๆ 145 อย่าสร้างความสุขให้กับตนด้วยการสร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น 146 ถามว่า เกิดมาทำไม ตอบว่า เกิดมาเพื่อฝึกฝนการสร้างความผาสุกที่แท้จริงให้กับตนเองและผู้อื่น 147 ทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีที่สุดแล้ว Everything happens for the best 148 ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไม่มีข้อดี มีข้อดีได้หมด มีประโยชน์ได้หมด ต้องหาข้อดี หาประโยชน์ให้ได้ในทุกเรื่อง 149 ความสุขแท้คือไม่ทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรในสถานการณ์ใด 150 ชีวิตที่มั่นคงคือชีวิตที่ให้หรือเสียสละอย่างแท้จริง 151 เราจะทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก เราจะเป็นในสิ่งที่คนอื่นเป็นได้ยาก เราจะสละในสิ่งที่คนอื่นสละได้ยาก เราจะพ้นทุกข์ในสิ่งที่คนอื่นพ้นทุกข์ได้ยาก ทุกข์จากสุขปลอม ทุกข์จริง เราจะชนะในสิ่งที่คนอื่นชนะได้ยาก ชนะกิเลสเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง 152 เสพกิเลสมีโทษคือทุกข์หนัก ทุกข์หนักมาก ทุกข์หนักที่สุด จะเสพไปทำไมให้ทุกข์ 153 มาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะ 154 หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเอง 155 ถ้าสุขภาพพึ่งตนเกิดไม่ได้ หมอและคนไข้จะพากันป่วยตาย 156 กิเลสโลภโกรธหลง เป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่วงการสุขภาพส่วนใหญ่ไม่รู้ 157 ลดกิเลสรักษาโรค พลังเด็ดขาดในการลดกิเลสเป็นพลังรักษาโรคที่มีฤทธิ์เร็วและแรงที่สุดในโลก 158 0 บาทรักษาทุกโรค 159 การให้หรือแบ่งปันเป็นที่พึ่งแท้ของโลก 160 การให้หรือการแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ คือความเจริญของจิตวิญญาณที่งดงาม มีคุณค่าและผาสุกที่สุดในโลก 161 ชีวิตต้องฝึกอยู่อย่างประหยัดเรียบง่ายให้ได้ ประหยัดคือกินน้อยใช้น้อยในขีดที่แข็งแรงที่สุด ไม่ทรมานตน ไม่เสียหาย จำเป็นจึงใช้ ไม่จำเป็นไม่ใช้ เป็นประโยชน์จึงใช้ เป็นโทษไม่ใช้ เพื่อก้าวไปสู่ชีวิตที่พอเพียง เรียบง่าย ร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่ดีงาม จิตใจที่เป็นสุข 162 การดำรงชีวิต มันไม่ได้มีอะไรมากมาย อย่าเสียเวลาไปไขว่คว้าหาสิ่งที่เกินความจำเป็นของชีวิต สิ่งจำเป็นในชีวิตคือ ปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค มิตรดี ความดี คือสมบัติที่แท้จริง สิ่งจำเป็นในชีวิตมีเพียงเท่านี้ 163 อาหารเป็นหนึ่งในโลก สิ่งสำคัญในชีวิตคืออาหาร ได้แก่ สมุนไพร ผลไม้ ผักสด ผักลวก ข้าว เกลือ ถั่วหลากหลายชนิด ธัญพืชรสมัน ทำให้แข็งแรง เบาท้อง สบาย เบากายมีกำลัง อิ่มนาน อาหารที่จำเป็นสำคัญต่อชีวิตมีเพียงเท่านี้ แล้วจะโลภจะโง่ไปทำไม 164 กสิกรรมไร้สารพิษ คือความมั่นคงทางด้านอาหาร ยาและปัจจัยที่จำเป็นต่อชีวิต คือความมั่นคงของชีวิต ทำให้ชีวิตอยู่รอด ทำให้ชีวิตอยู่เย็น เป็นสุข และมีคุณค่า 165 คุณค่าและความผาสุกของชีวิตคือ ชีวิตที่พอเพียง เรียบง่าย ร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่ดีงาม จิตใจที่เป็นสุข สาธุ